Mission To The Moon Podcast Continue with your mission Brought to you by
ศรีจันทร์แป้งม่วง Gen ทู คุมมันนาน สิบสอง ชั่วโมง ปกป้องผิวจาก พี เอ็ม สองจุดห้า อัปเกรดเพื่อผู้หญิงทุกลุค
สิ้นสุดการรอคอยกับ Back on Track Planner สมุดจดรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จาก Mission to the Moon ผมอยากชวนทุกท่านกลับมาจดบันทึกชีวิต เปลี่ยนตัวเองให้กลับมาดีที่สุด ทำสิ่งนี้ไปพร้อมๆกัน Back on Track สู่เส้นทางที่คุณอยากได้ สามารถดูรายละเอียดได้ในเว็บไซต์ของ Mission to the Moon ขอบคุณครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับ คุณอยู่กับประวิทย์ หานุสาหะครับผม วันนี้จะพูดถึงเรื่องของ Life Hack อันหนึ่งที่ช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เยอะทีเดียวนะครับ เปลี่ยนแปลง เรื่องของ productivity ได้ด้วยเนี่ยนะครับ เรื่องนั้นก็คือเรื่องเกี่ยวกับสถานที่ ซึ่งเป็นผมเชื่อว่าเป็นเรื่องที่คนอาจจะไม่ค่อยได้นึกถึงเท่าไหร่นะฮะ เวลาที่เราพูดถึงคำว่าการสร้าง productivity หรือว่าการการการ read performance อะไรต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ย จริงๆสถานที่เนี่ยสำคัญมากนะครับ มันมีงานวิจัยเยอะมากเลยที่พูดประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของสถานที่สิ่งแวดล้อม กับ performance ของงานนะครับ เราอาจจะเคยได้ยินมานะว่าจริงๆสภาพแวดล้อมเนี่ยมันส่งผลต่อเราในแง่ของคุณภาพชีวิตนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันส่งผลกับต่อเราเนี่ยในอีกหลายแง่เลยนะ ประสิทธิภาพการทำงาน ความรู้สึกอารมณ์นะครับ หรือแม้แต่สุขภาพนะฮะ แต่หลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันคงไม่ได้มีผลเยอะมั้ง เนาะเราอยู่ที่ไหนก็คงจะทำได้เหมือนๆกันนะฮะ หรือบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้ มีผล เยอะแบบก็อาจจะรู้สึกพอสมควรแต่ว่าเรา เราสามารถแก้ไขหรือปรับปรุงอะไรได้บ้างนะฮะเออต้องต้องพูดในประเด็นแบบนี้ดีกว่านะครับใครจะคิดว่าการออกแบบหรือว่าการ ตกแต่งภายในเนี่ยเป็น วิทยาศาสตร์มากๆเลยนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะมองงานพวกนี้เนี่ยในลักษณะของงานศิลป์ซะมากกว่านะฮะเวลาเราพูดถึง การตกแต่งภายในเรื่องความสวยงามเรื่อง decoration เนี่ยเรามักจะเรามักจะ รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของทางศิลปะซะเยอะแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันมีความเป็นวิทยาศาสตร์อยู่เยอะเหมือนกันนะครับ สภาพแวดล้อมที่ดีเนี่ย เชื่อมโยงกับวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับเป็น life hack ได้อย่างหนึ่งเลยทีเดียวนะครับและนี่คือสี่เรื่องที่ผมจะมาเล่าในวันนี้นะครับเพื่อปรับปรุงคุณภาพชีวิตแล้วก็การทำงานให้กับตัวเองนะครับเรื่องที่หนึ่งนะครับคือเรื่องของสีฮะสีเนี่ยช่วยเรื่องของ workflow ในการทำงานได้นะครับสีของสิ่งต่างๆในบ้านในออฟฟิศตั้งแต่สิ่งของไปจนถึงผนัง นะฮะ ส่งผลต่อการตอบสนองของร่างกายและสมองของมนุษย์ในการทำกิจกรรมต่างๆซึ่งแต่ละสีเนี่ย ส่งผลแตกต่างกันนะครับขึ้นอยู่กับลักษณะของสิ่งที่เรากำลังจะทำ แองเจล่า ไรท์เนี่ยนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสีเนี่ยได้ทำการวิจัยถึงผลกระทบต่อพฤติกรรมที่เกิดขึ้นจากสี งานวิจัยของเธอท้าทายความคิดที่เชื่อกันว่าการตอบสนองต่อสีนั้นเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลไม่สามารถคาดเดาได้นะครับ แต่หลังจากศึกษาเนี่ยเธอก็พบว่าความกลมกลืนของสีหรือที่เรียกว่า color harmony เนี่ยที่ผสมผสานเข้ากับศาสตร์แห่งจิตวิทยา สามารถทำนายปฏิกิริยาหรือว่า reaction ได้แม่นยำมากกว่าที่คิด และแน่นอนว่าไม่ใช่แค่สีเท่านั้นที่ส่งผลกระทบนะครับ ความเข้มข้นก็เช่นเดียวกัน โดยความเข้มข้นสูงเนี่ยจะกระตุ้น นะฮะมีความรู้สึกกระตุ้นเร้าอารมณ์นะครับขณะที่ความเข้มข้นต่ำเนี่ยจะมีความรู้สึกในเชิงประโลมมากกว่านะครับ เวลาเราพูดถึงงานกับสีอย่างเงี้ยบอกว่างานที่ต้องใช้ความรู้แบบหนักๆนะครับ หรือว่าเป็นงานที่เครียดมากๆเนี่ย การตกแต่งพื้นที่ก็อาจจะเป็นการใช้สีในเชิงผ่อนคลาย เช่นสีฟ้าอ่อนๆนะฮะในขณะที่งานที่ต้อง active ต้องใช้แบบ พลังต้องดึงแบบดึงต้องดึง energy ออกมาเยอะๆเนี่ยสีที่ใช้ก็จะเป็นสีที่ กระตุ้นความรู้สึกแบบนั้น เช่นสีแดงสีส้มอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับ ข้อสองคือการสร้างความรู้สึกปลอดภัยผ่อนคลาย และเป็นเจ้าของพื้นที่ด้วยการตกแต่งอะไรสักเล็กน้อยเนี่ยนะครับ การตกแต่ง อะไรที่แบบไม่ได้ดูยิ่งใหญ่มากๆเนี่ยนะครับ เรื่องเล็กๆน้อยๆรอบๆตัวเราเนี่ยในสไตล์ของเราเองเนี่ยสามารถจะช่วยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายและปลอดภัยได้นะครับ การตกแต่งไม่จำเป็นต้องใช้ของเยอะหรือว่าของแพง นะฮะแต่ว่ามันเป็นของที่เรารู้สึกว่า เออ อันนี้เป็นของที่ เป็นของที่ represent ความเป็นตัวเราอะนะครับ เช่นเราอาจจะเอาของประดับอย่างโคมไฟ หรือว่าที่ทับกระดาษมาวางบนโต๊ะทำงานนะครับ หรือสถานที่ที่คุณนั่งทำงานก็สามารถตกแต่งให้มันช่วย relax ขึ้นได้นะครับ ต้นไม้สักต้นหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือเก้าอี้นะครับ เก้าอี้นี่ก็เป็นของที่สำคัญอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านที่ช่วง work from home แล้วอาจจะไม่ได้นั่งเก้าอี้ที่เป็นเก้าอี้ทำงานเนี่ยจะรู้เลยว่าโอ้โห การใช้เก้าอี้แบบอื่นในการนั่งทำงานนานๆเนี่ยนะครับ มัน สุดแสนจะทรมานเลยนะ ผมนี่แบบไปนั่งทำงานอยู่โต๊ะกินข้าวปวดหลังมากนะครับ คือจริงๆถ้านั่งแบบแป๊บๆชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยก็คงไม่เป็นไร แต่ว่า ถ้านั่งนานเนี่ยโอ้โหเก้าอี้นี่ส่งผลเยอะมากนะครับ แล้วก็บางทีเนี่ยก็หลังๆก็เริ่มมีคนพูดถึงเรื่องของการใช้การยืนด้วยนะฮะในการทำงานนะครับ เพื่อ เอ่อมันเป็น posture ที่ดีกว่านะช่วยลดการนั่งผิดท่าด้วยนะครับ คือไอ้ออฟฟิศซินโดรมเนี่ยคนไม่เป็นไม่รู้นะอืมเป็นแล้วมันทรมานจริงนะฮะแล้วก็ การนั่งท่าให้ถูกก็สำคัญ คือเก้าอี้ก็เรื่องหนึ่งนะครับนั่งท่าก็ต้องถูกด้วยนะครับ ทีนี้ การมีเก้าอี้ที่เอ่อมี ergonomic ดีเนี่ยนะครับเป็นเก้าอี้ที่ถูกออกแบบมาถูกต้องตามหลักสรีรศาสตร์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับแล้วก็ จริงๆต้องบอกว่า มันช่วยคุณภาพชีวิตเยอะมากเลยนะฮะเพราะว่าไออาการปวดหลังหรือว่าปวดคอจากออฟฟิศซินโดรมเนี่ย เวลาเป็นแล้วนะโอ้โหเรื่องใหญ่มากคือผมผมผมเข้าใจเรื่องนี้ดีเลยเพราะว่าผมเนี่ยเอ่อเคยเป็นนะครับแล้วก็แบบโอ้โหมันทรมานมากนะฮะป้องป้องกันไว้ดีกว่า มากๆเลยนะครับ เอ่อการมีเก้าอี้ที่ดีเนี่ยมันช่วยให้เราเหมือนกับ สบายตัวนะแบบร่างกายเราสบายแล้วก็ผ่อนคลายใช่ไหมฮะ อยู่ในท่าที่ดีเนี่ยมันก็ทำให้เราโฟกัสพลังงานไปที่การทำงานได้มากกว่าอันนี้เกี่ยวข้องสุดๆเลยนะครับ ข้อที่สี่คือเรื่องของแสงธรรมชาติครับ แสงธรรมชาติเนี่ยช่วยให้ชีวิตดีขึ้นจริงๆนะครับมนุษย์เนี่ยต้องการแสงธรรมชาติมากๆมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการปรับอารมณ์เรื่องของฮอร์โมนนะครับเรื่องของความรู้สึกมีความสุขแล้วก็เรื่องของการนอนหลับด้วยนะครับ มีงานศึกษาอันหนึ่งในปี สองพันสิบสี่ นะครับที่มีชื่อว่า Impact of Workplace Daylight Exposure on Sleep Physical Activity and Quality of Life นะฮะ เป็นภาษาไทยคงจะแปลว่าผลกระทบของแสงธรรมชาติ ในสถานที่ทำงานต่อการนอนหลับนะฮะ การออกกำลังกายคุณภาพชีวิตการเคลื่อนไหวร่างกายต่างๆนานาเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยนะครับ พบว่าคนที่ทำงานในสำนักงานที่ไม่เห็นหน้าต่างเลยเนี่ยนะครับได้คะแนนที่ต่ำกว่าในแง่ของคุณภาพชีวิต ที่เกี่ยวข้องกับปัญหาสุขภาพความมีชีวิตชีวาอารมณ์ที่ดีอันนี้คือควบคุมตัวแปรอื่นด้วยนะฮะ คนที่ทำงานที่ไม่ได้สัมผัสกับแสงธรรมชาติแม้แต่เพียงเล็กน้อยเนี่ยนอนหลับ ได้น้อยกว่าผู้ที่ได้รับแสงเฉลี่ยถึงวันละสี่สิบหกนาทีเลยทีเดียว คนที่ไม่ได้รับแสงธรรมชาติมีคุณภาพการนอนที่แย่กว่า คือชั่วโมงการนอนก็เรื่องหนึ่งนะครับคุณภาพการนอนก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งคุณภาพการนอนแย่กว่ามี sleep disruption นะฮะก็คือการนอนที่แบบถูกรบกวนส่งผลให้นอนหลับไม่สนิทเนี่ยมากกว่า ฟังกันมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับอยากลองนำบางอย่างไปปรับใช้ดูเนี่ยแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงดีนะครับไม่รู้จะมีไม่รู้จะเริ่มไอเดียยังไงดีเนี่ยจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนวอลเปเปอร์อะไรก็หาช่างที่ถูกใจยากมากเลยนะครับผมแนะนำนะครับให้ลองเข้าไปดูที่ nocnoc dot com นะครับ n o c n o c dot com เพราะว่าหลักสี่ข้อที่กล่าวไปข้างต้นนั้นเนี่ยสามารถทำให้เกิดขึ้นได้ที่ nocnoc dot com นะครับ nocnoc dot com เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มการซื้อขายวัสดุและของตกแต่งบ้านออนไลน์นะครับที่มีร้านเฟอร์นิเจอร์ของแต่งบ้าน ร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าแบรนด์ดังๆรวมอยู่บน NocNoc เพียบเลยนะครับมีครบทุกอย่างเลยตั้งแต่ของแต่งบ้านวัสดุก่อสร้างเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าไปจนถึงร้านงาน renovate ต่างๆการหาช่างต่างๆนานานะครับ อย่างช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยพอคนต้องทำงานที่บ้านมากขึ้นเนี่ยนะครับก็อยากจะแต่งพื้นที่บ้านของตัวเองให้เป็นแบบที่ตัวเองชอบนะฮะพื้นที่ space ทำงานให้มันชัดเจนแบ่งแยกกับที่พักผ่อนอะไรอย่างนี้นะครับก็ ออกไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ไม่ได้ใช่ไหมก็สามารถซื้อเฟอร์นิเจอร์ผ่านออนไลน์ได้เยอะขึ้นนะครับผู้บริหารของ NocNoc เนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ว่าขนาดพื้นพวกพื้นไม้พื้น เอส พี ซี ที่ดูไม่น่าจะขายออนไลน์ได้เนี่ยก็ยังขายดีจนน่าแปลกใจเนี่ยส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าการไม่มีหน้าร้านเนี่ยนะครับทำให้ สามารถทำราคาให้ถูกลงคุ้มขึ้นนะพอสถานการณ์โควิดกลับมาดีขึ้นเนี่ย NocNoc ก็ยังขายดีอยู่นะครับ สำหรับใครที่สนใจว่า NocNoc หน้าตาเป็นยังไงมีของเยอะแค่ไหนนะครับลองเข้าไปดูนะครับที่ nocnoc dot com นะฮะสะกดอีกทีนึงครับ n o c n o c dot com นะครับ มีส่วนลดให้ด้วยนะมีโค้ดให้ด้วยนะครับ เอ็น เอ็น ยี่สิบ นะครับเพื่อรับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะได้ทันทีถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับลองเปลี่ยนสภาพแวดล้อมดูนะครับก็เป็นหนึ่งใน เครื่องไม้เครื่องมือที่อาจจะทำให้งานของคุณมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นมีอารมณ์ที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็มีความสุขมากขึ้นด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตาม Mission To The Moon นะครับสวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission. Presented by
ศรีจันทร์แป้งม่วงเจนทู